สวัสดีครับทุกคน เรื่องราวในวันนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฝาแฝดนะครับ ก็คือฝาแฝดเอกับอาร์มนั่นเอง คือเอกับอาร์มเนี่ย เป็นฝาแฝดที่เหมือนกันมากๆ จนไม่มีใครสามารถแยกออกได้เลยครับ มีแค่พ่อแม่เท่านั้นที่สามารถแยกออกได้ แต่นอกจากรูปร่างหน้าตาแล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย เอกคนพี่เรียนเก่ง ส่วนอาร์มคนน้องเรียนอ่อน เอกเล่นกีฬาอะไรก็เจ๋ง ส่วนอาร์มแค่วิ่งยังหอบแดกเลยครับ เอกมักจะถูกครูเรียกมาเฉลยโจทย์หน้าชั้นเรียน แต่อาร์มเหมือนไร้ตัวตน ทั้งหมดนี้จึงทำให้อาร์มอิจฉาพี่ชายตัวเองอยู่เสมอ จนกระทั่งช่วงปิดเทอมก่อนขึ้นม สี่ เนี่ย ทางครอบครัวก็ได้ไปล่องเรือกลางทะเลกัน แต่แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับ เพราะจู่ๆมันก็เกิดพายุใหญ่ขึ้นกลางทะเล แล้วมันก็พัดจนเรือจมจนทำให้พ่อ แม่ และอาร์มเนี่ยเสียชีวิตกันหมดเลยครับ มีเพียงเอกคนเดียวเท่านั้นที่รอดมาได้ สิบห้า ปีต่อมา เอกเจ้าบ่าวสุดหล่อก็ได้แต่งงานกับจอยเจ้าสาวสุดสวย ในงานแต่งขณะที่ทุกคนกำลังอวยพรกันอยู่ มันก็มีเพื่อนเจ้าบ่าวคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่าจูบเลย ว่าแล้วทุกคนก็ช่วยกันเชียร์ จูบเลย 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 ริมฝีปากเอกกับจอยเข้าใกล้ทีละนิด แต่ก่อนจะได้จูบเนี่ย จอยก็เห็นเจ้าบ่าวของตนน่ะ กลายเป็นศพบวมขึ้นอืด ชุดเจ้าบ่าวปีกขาดกระดุมกระเด็น ดวงตากลายเป็นสีเลือด มือที่ประคองจูบก็เต็มไปด้วยหนอนไต่ยัวเยี้ย เมื่อเห็นดังนั้นจอยก็กรี๊ดเลยครับ แล้วจอยก็ล้มลงร้องไห้อย่างขาดสติ พิธีกรจึงรีบแก้สถานการณ์ โดยกล่าวไปว่าสงสัยเจ้าสาวจะเหนื่อย ไม่มีอะไรนะครับแขกทุกท่าน เช้าวันรุ่งขึ้น ฟื้นแล้วเหรอจอย ผมเป็นห่วงคุณจนไม่ได้นอนทั้งคืน ฉันไม่เป็นไรแล้วค่ะที่รัก หลังพูดจบจอยค่อยๆยันตัวลุกนั่ง เอกก็เข้าไปประคองด้วยความเป็นห่วง แล้วจอยก็พูดว่า เมื่อคืนฉันเห็นคุณกลายเป็นผีฉันก็เลยตกใจ เอกก็เลยตอบกลับไปว่า คุณคงอ่อนเพลียจากงานแต่งมาทั้งวันเลยเห็นภาพหลอนนะสิ จอยถามต่ออีกว่า คุณมีอะไรปิดบังฉันหรือเปล่าคะ เอกเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อน แต่ก่อนน่ะ ผมมีน้องชายฝาแฝดคนหนึ่งชื่อว่าอาร์ม ตอนม สี่ เราไปล่องเรือกันแล้วเรือล่ม ทั้งพ่อ แม่ และอาร์มเนี่ย ตายกันหมดเลยเหลือผมรอดแค่คนเดียว แต่บางครั้งผมก็รู้สึกว่าวิญญาณของอาร์มยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวผม ตอนมีชีวิตเขาเป็นน้องขี้อิจฉาเพราะว่าผมเก่งกว่าทุกอย่าง แต่เอาเถอะ ผมคงคิดมากไปเอง คุณพักผ่อนต่อดีกว่า หลังแต่งงานกับเอกได้หนึ่งเดือน จอยก็เริ่มรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น พอทุกคืนที่เข้านอนกับเอกอ่ะ เธอมักจะมองเห็นเหมือนเงาคนยืนอยู่ในกระจก แต่พอขยี้ตาเงานั้นก็จะหายไป จนเที่ยงวันหนึ่งเอกมารับจอยที่บริษัท แล้วก็พากันไปกินข้าวเที่ยงที่ร้านก๋วยเตี๋ยว แต่จู่ๆน้ำซุปสีเหลืองนวลก็เปลี่ยนกลายเป็นเลือดทั้งชาม ส่วนลูกชิ้นก็เปลี่ยนกลายเป็นลูกตาคน เมื่อเห็นดังนั้นจอยก็ตกใจมากครับ จอยจึงปัดชามทิ้งตกแตก จนคนในร้านเนี่ยหันมามองกันทั้งร้าน หลังจากนั้นเอกก็ได้พาจอยไปเยี่ยมลุงทิน ลุงทินเนี่ยก็คือคนที่เลี้ยงดูส่งเสียเอกตั้งแต่สูญเสียครอบครัวไป เมื่อได้โอกาสจอยก็ถามลุงทินว่า ลุงทินคะ วิญญาณน้องอาร์มเคยมาหลอกเอกหรือลุงบ้างไหมคะ ลุงทินตอบว่าก็ไม่นะ แต่การตายของพ่อ แม่ แล้วก็อาร์มเนี่ย มันทำให้เอกเปลี่ยนไป พอเข้าม สี่ เอกก็ผลการเรียนตกฮวบฮาบ เกรดเหลือแค่สองกว่า จากที่เมื่อก่อนเคยได้สี่ทุกเทอม คงเพราะสะเทือนใจอย่างรุนแรงนั่นแหละ ลุงทินถอนหายใจเบาๆแล้วพูดต่อว่า แต่มีเรื่องหนึ่งที่ลุงคิดว่าจอยจำเป็นต้องรู้ในฐานะภรรยา หลังอุบัติเหตุคราวนั้นเอกก็มีนิสัยแปลกๆ คือเป็นคนชอบโกหก ลุงทินยังพูดไม่ทันจบเลยครับ แต่เอกเดินเข้ามาขัดจังหวะซะก่อน เอกถามว่ามีอะไรเหรอครับลุง ลุงทินก็ตอบว่าเปล่า ไม่มีอะไรหรอกเอก พอเดือนต่อมาเนี่ย ลุงทินแกก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุรถยนต์ แต่ด้วยความที่ว่าลุงแกไม่มีลูก แล้วก็ไม่มีญาติคนอื่นเลยสักคน นั่นจึงทำให้เอกได้รับมรดกมาหลายล้านบาท แต่จอยก็แปลกใจที่เอกไม่มีน้ำตาในงานศพลุงทินแม้แต่หยดเดียว ต่อมาเอกก็ให้เธอทำประกันชีวิตด้วยวงเงินมหาศาล โดยมีเขาเป็นผู้รับผลประโยชน์ แล้วเขาก็บอกว่ารักเธอมาก และเธอก็เชื่อ วันหนึ่งจอยก็ไปเจอเข้ากับอัลบั้มรูปสมัยเด็กของเอก ตามด้วยสมุดผลการเรียนของทั้งเอกและอาร์มสมัยมัธยม แต่ยังไม่ทันที่จอยจะได้อ่านเลยครับ ก็โดนเอกกระชากไปเสียก่อนด้วยสีหน้าโกรธเกรี้ยว ซึ่งค่ำในวันนั้นเธอก็ได้ไปตลาดครับ แต่เธอดันลืมกระเป๋าสตางค์จึงกลับมาบ้านอย่างเงียบๆ แล้วเธอก็เผอิญได้ยินเอกโทรคุยกับใครบางคนว่า ตามแผนที่วางไว้ คืนนี้มึงต้องฆ่าเมียกูให้แนบเนียนนะเว้ย ทำให้เหมือนตอนฆ่าลุงทินให้ดูเป็นอุบัติเหตุ แล้วกูจะแบ่งเงินให้อย่างงาม เมื่อได้ยินจอยก็ตกใจมาก จึงเดินถอยหลังอย่างช้าๆ แต่ก็ดันเผลอไปเหยียบกิ่งไม้เสียงดังกรอบ เธอจึงรีบวิ่งหนี แต่ไม่ทันเสียแล้ว เธอโดนเอกพุ่งมากระชากผมแล้วลากเข้าไปในบ้าน จอยเลยบอกกับเอกว่าเอกอย่าฆ่าจอยเลย จอยกลัวแล้ว จอยยินดีหย่าแล้วเอกก็เอาสินสมรสไปให้หมดเลย แต่เอกก็ตอบกลับมาว่าไม่ได้หรอกจ้ะที่รัก ที่รักได้ยินหมดแล้วว่าผมเป็นคนสั่งฆ่าลุงทิน ถ้าจอยรอดไปได้ผมติดคุกแน่ จอยก็บอกว่าจอยสัญญาว่าจะไม่บอกใคร แล้วจอยก็ร้องไห้ เอกเลยตะโกนกลับมาว่ากูไม่โง่นะเว้ย หลังพูดจบเอกก็จับจอยโยนลงไปบนเตียง แล้วใช้หมอนกดลงไปที่ใบหน้า เธอก็ตะเกียกตะกายสุดทรมาน ลมหายใจก็ใกล้จะหมดลงทุกที ไหนๆมึงก็จะตายแล้ว กูจะเล่าอะไรให้หายคาใจ กูไม่ใช่เอก กูคืออามต่างหาก ไอเอกมันตายไปพร้อมกับพ่อแม่แล้ว แต่ถ้าคนที่รอดชีวิตเป็นในอามอะ ลุงทิน ครู กับเพื่อนๆก็ไม่มีใครยอมรับกูนะสิ แต่โชคดีที่คนที่แยกเราออกมีเพียงแค่พ่อแม่เท่านั้น กูก็เลยสวมรอยเป็นไอเอกได้ แล้วกูก็อ้างว่ากูสะเทือนใจเลยเรียนโง่ลง เอาล่ะ มึงตายให้กูได้เงินประกันเถอะอีจอย จอยจึงเข้าใจแล้วว่าวิญญาณที่เธอเคยเห็นเนี่ย ที่แท้ก็คือเอกตัวจริงที่คอยมาเตือนให้เธอหนีห่างจากผู้ชายสันดานหมาคนนี้ แต่มันก็สายไปแล้วครับ แต่แล้วหมอนที่อุดจมูกเธอก็หลุดออก อาร์มถอยหลังมาชนผนัง แล้วเธอก็เห็นวิญญาณเอกกับลุงทินเนี่ย ยืนอยู่ตรงหน้าในสภาพผิวสีม่วงคล้ำ ในตาทั้งคู่เป็นสีขาวโพลน อาร์ม พี่จับตามองน้องอยู่ว่าจะกลับตัวกลับใจได้ไหม แต่อาร์มก็ยังทำชั่วไม่หยุด ทั้งปลอมตัวเป็นพี่ ฆ่าลุงทินเอาประกัน และจะฆ่าภรรยาตัวเองอีก พลังแห่งกรรมมันได้ทำให้พี่กับลุงทินเนี่ย มีพลังมากพอที่จะปรากฏตัวและสั่งสอนอาร์มได้แล้ว ไอพี่ชั่ว เพราะมึงนั่นแหละเสือกเกิดมาพร้อมกับกู ถ้ากูไม่มีตัวเปรียบเทียบทุกคนก็จะรักกู จะไม่มีใครหาว่ากูโง่ พูดไม่ทันจบดีผีลุงทินก็พุ่งเข้ามาบีบคออาร์ม ไอ้หลานทรพี กูรู้นานแล้วว่ามึงคือไออาร์มไม่ใช่เอก แต่กูไม่เคยพูดเพราะนึกว่ามึงจะสำนึกตัวเอง แต่มึงไม่เคยคิดได้ กูจะเอาชีวิตมึง แล้วผีลุงทินก็ใช้มือแทงเข้าไปในท้องอาร์มแล้วฉีกเนื้อออกมา แล้วแกก็พูดต่อว่า กูไม่น่าซื้อข้าวเลี้ยงมึงให้โตมาเลวเลย กูขอเนื้อคืนก็แล้วกัน อาร์มก็ร้องเสียงหลงด้วยความทรมานเลยครับ เลือดสดๆทะลักไหลนองพื้น แล้วผีเอกก็เดินมาจากห้องครัวผสมน้ำกับเกลือเค็มๆแล้วกรอกปากอาร์ม น้องเอ๋ย น้องสมควรจมน้ำทะเลตายเสียตั้งแต่วันนั้น วันนี้พี่ขอทำสิ่งที่ถูกต้องก็แล้วกัน น้ำเค็มมันก็ไหลลงคออาร์มไม่หยุดเลยครับ ส่วนน้ำเค็มที่ทะลักปากก็ลงไปกัดแผลที่ช่องท้องจนแสบเกินบรรยาย ผีลุงทินก็กรีดเนื้ออาร์มจนหนำใจ ส่วนผีเอกก็ราดน้ำเกลือจนชุ่ม จนทำให้อาร์มตายในสภาพที่น่าทุเรศที่สุด ส่วนจอยเมื่อตั้งสติได้เนี่ย เธอก็วิ่งหนีออกไปพร้อมกับกรีดร้องราวกับคนบ้า แม้เธอจะรอดชีวิตมาได้ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อสิ่งที่เธอเล่าเลยแม้แต่นิดเดียว และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และหลังจากฟังจบเนี่ยทุกคนมีความรู้สึกอย่างไร เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ